สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับป้าแม่บ้านบ้านนอกช่องป้าแม่บ้านบ้านนอกเดินนะคะ วันนี้ป้าแม่บ้านบ้านนอกจะนำเสนอเมนูต้มซั่วไก่บ้าน แบบ ไทยโบราณ ส่วนผสมของเราก็มีไก่บ้านที่ป้านึ่งป้าซื้อมาแล้วนึ่ง หนึ่งตัวพี่น้องต้มน้ำปลาแล้วนึ่งนะหนึ่งตัวส่วนผสมของเรานะคะ แล้วก็มีผักชีต้นหอมผักชีหนึ่งถ้วย ผักชีฝรั่งหนึ่งถ้วยหอมแดงหั่นซอยหนึ่งถ้วยเล็ก ข่าตะไคร้ตะไคร้หนึ่งต้นข่าหนึ่งแง่งอะ มะขามเปลือกสอสักนิดหน่อยกันเค็มสิ่งสำคัญของเราคือใบผักแพ้ว แล้วก็สาระแหน่ แล้วก็พริกแต่งหน้าใช้ พริกจินดาแดงเขียวนะคะพี่น้องส่วนผสมปรุงของเราเดี๋ยวมาดูกันแล้วป้าจดไว้ใต้สูตรนะคะเรามาปรุงกันเลยพี่น้อง เรามาปรุงกันเลยดีกว่า สิ่งแรกเลยเราเอา ตะไคร้ข่าตะไคร้ลงไปก่อนนะพี่น้องนะข่าตะไคร้ลงไปก่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาฉีกไก่บ้านฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆพี่น้อง ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆฉีกไก่ดูกันอีกดูดีกว่า ฉีกเป็น ชิ้นเล็กๆอ่ะพี่น้องซดน้ำแซ่บๆร้อนๆไก่บ้านจะอร่อยเวลาต้มกระดูกกระเดี่ยวเอาลงไปเลยพี่น้องจะกินไม่กินโดยว่ากัน เพราะว่าน้ำต้มกระดูกจะเป็นน้ำซุปอย่างดีไก่บ้านจะหวานมันจะกินคนละแบบกับไก่เลี้ยงเนาะ ไก่พันธุ์ มะขามมะขามเปียกลงไปพี่น้อง แล้วก็ฉีกไก่ไป ฉีกไก่เป็นชิ้นพอคำ ฉีกมันแค่เป็นคำพี่น้องไก่หนึ่งตัว ฉีกมันเลย ชิ้นพอคำเล็กๆ เสร็จแล้วเราแยกมันไว้ไก่หนึ่งตัวนะแยกมันไว้พี่น้อง จะปรุงน้ำซอสกันค่ะ ส่วนผสมเครื่องปรุงรสของเรา ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนชานะพี่น้อง แล้วแต่ใครจะใส่ไม่ใส่แล้วแต่ชอบนะคะอันนี้ไม่ว่ากัน ผงนัว ผงนัวหนึ่งช้อน เกลือปลายช้อนชา เกลือเราไม่ต้องมากพี่น้องเกลือ เพราะเรามีน้ำปลาด้วย น้ำปลาเรากะเอาหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลา ใส่ไปเลย หอมแดงซอยพี่น้องหอมแดงซอย พริกขี้หนูบุบเขียวแดงใส่ลงไปเลยพี่น้องใส่ลงไปเลย เครื่องปรุง ตามด้วยไก่ที่เราฉีกไว้ ไก่หนึ่งตัว ป้าจะเติมน้ำนิดหน่อยเผื่อซด รอให้เดือดค่ะ ทีนี้ตามด้วยพริกป่น พริกป่นใหม่ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วแต่ใครจะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะ แม่บ้านขอชิมหน่อยนะคะ แม่บ้านขอเติมน้ำปลาหน่อย แม่บ้านเป็นคนที่เค็มเค็มหน่อย เสร็จแล้วเราใส่บรรดาผักลงไป ต้นหอมผักชี เราเบาไฟนะคะพี่น้อง ผักชีฝรั่ง ผักชีเป สาระแหน่ และอีกหนึ่งอย่างที่ว่าต้มไก่ซั่วขาดไม่ได้คือใบผักแพ้วพี่น้องใส่ลงไปเลย ใบผักแพ้ว หอมมากค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างลงตัวแล้ว เราปิดไฟเลยพี่น้องค่ะ นี่เรามาดูดูเมนหน้าตาต้มซั่วไก่บ้านเมนูของเราว่าเป็นยังไง ร้อนมากพี่น้อง ร้อน ลูกโดดนะคะ จิ้มกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือว่าเป็นกับแกล้มที่วิเศษเลิศ ตามด้วยมะนาวพี่น้องน้ำมะนาวบีบลงไป ความเผื่อความนัวแล้วใส่มะขามแล้วแต่ก็มะนาวจะเพิ่มความนัวอีกนิดนึง ป้าเป็นคนที่ชอบเปรี้ยว จ้ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วพี่น้องเมนูต้มซั่วไก่บ้านภูไทยนะคะ พี่น้องอย่าลืมไปทำกินกันนะคะ เมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆแบบแม่บ้านบ้านนอก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามช่องป้าแม่บ้านบ้านนอกนะคะ จะได้รู้ว่าคลิปหน้าป้ามีอะไรทำกินสู่กินนะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมต้มซั่วไก่บ้าน